มาชมตลาดกัน บรรยากาศตลาดนัด ช่วงบ่ายๆแลงๆ บรรยากาศ
แมนแมน แมนแมน
บรรยากาศบรรยากาศยามมื้อแลงมาโฆษณาสินค้าให้กัน ถั่วมื้อเช้าเนี่ยอยากได้มีบ่ เท่าใดกัน
หกกิโลกิโลละห้า
คือสิคือสิมีเงินเนาะบัด
ผักกะดาวบ่กินซอยบ่ผักกะดาว
นี่ยามมื้อเช้าเนาะ โอ้ยยังให้ถือไปนำอยู่ ก็กำลังหา
มีไหนมีไหน ข้าวแกไหนล่ะ
บ่
จักบาท
เอาเท่าใดก็ได้ถามเพิ่นพุ่น
เนี่ยขายของ
ชมกัน ไม่ยั้งเนื้อก็มา ให้เพิ่น เอิ้นลูกค้ามาให้ แม่นบ่ ได้กินทอดอันนี้ โฆษณาจริงกล้าถ่ายให้ นี่ยังล่ะ เพิ่นกินข้าวอยู่ ไม้ด่ากันเฮ็ดหยังกระเซิงผมอยู่พุ่น กระเซอะเซอะกระดูกบ่
เจอกระดูก
เซอะกระดูกอยู่พุ่น หยังเนาะทางในบัดกินหยังเนาะกันมันยอมมาแย่ไม่ใหญ่กินหยังเนาะพุ่น
เอาตัวผู้สาวมาขายของ
มาตอนเป็นเตี่ยในเด้อสั
หยังเงี้ยเตี้ย
นั่นเด้อกระตานั่นค่ะไว้หยอดเงินค่ะ
หยอดแน่ว่าสัน
หยอดแน่ค่ะกระตานั่นค่ะ
หยังเนาะเป็นไข่เป็นไข่อยู่กับนี่
ไทยนกบอก บอกนายกแน่ว่า
โอ้ย
ใครนายก
โอ้ยแล้ววะ
เอ้ยบ่ ไม่ยางนะบานวังนี้
แกงขี้เหล็กก็มีผักไก่ นี่พยาบาลปลา
แม่นบ่
เนี่ยไปก่อยไง
อู้มีเวลาได้เฮ็ดดอก
ปลาใหม่ๆ
แต่สิเป็น เวลาเลาะ
อืม
แต่เวลาเลาะ อู้ต่อกันนี่ แม่น เป็นปลา กับไก่ ผักสดสด บรรยากาศ มีหยังล่ะ มองนี่เพิ่นขายไข่เด้อนี่ ไข่สดสด
ไข่ใหม่ๆสดๆ
มองนี่ขายผัก ผักสดสด อุ้ยซ่อนผักเพิ่น สุดยอดดีๆมาเลยมาแวะ